สวัสดีค่ะ วันนี้มนก็จะพาเพื่อนๆมาต้มน้ำปลาร้านะคะ มนก็เท ปลาร้าลงไปนะคะ แล้วมนก็จะ เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำเสร็จแล้วมนก็จะนำไปตั้งไฟเลยนะคะ มนก็จะต้มไปเรื่อยๆจนเนื้อปลาออกจากตัวปลาทั้งหมดเลยนะคะ เปิดไฟปานกลางนะคะ มนใส่เมล็ดกระถินและมะขามเปียกลงไป นิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ตอนนี้มนจะยังไม่ปรุงนะคะ เดี๋ยวตอนที่มนกรอง ก้างปลาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วมนจะปรุงนะคะ เดี๋ยวมาคอยดูกันตอนที่มนต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ มนก็จะนำปลาร้าที่มนต้มไปกรองนะคะ มนก็จะกรองเอาน้ำปลาร้านะคะ มนก็กรองน้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมนก็จะนำไปตั้งไฟอีกนะคะ มนนำปลาร้าที่มนกรองมาต้มอีกนะคะ มนก็จะใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะคะ ใครมีผงนัวก็ใส่ผงนัวใส่รสดีตามชอบเลยนะคะ แต่ของมนไม่มีนะคะ มนก็จะใส่แค่น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำปลาร้าต้มของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มนก็จะพักไว้ให้เย็นแล้วมนก็จะบรรจุใส่ขวดเอาไว้นะคะ ปลาร้าของมนก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ มนก็จะนำมาบรรจุใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะทำความสะอาดขวดให้เรียบร้อยนะคะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าจะเก็บไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ เดี๋ยวมนขอตัวไป เอาน้ำปลาร้าใส่ขวดให้เสร็จก่อนนะคะ ก็บรรจุใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ